อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกคนครับ นี่นะครับ เคยเห็นกันไหมครับเจ้า ที่ขึ้นอยู่ตามห้วยกันนะครับ ผักอันนี้ เขาเรียกว่าผักกูดน้ำนะครับนานะครับ ผักกูดน้ำผักกูดเขานะครับ วันนี้ผมจะพามาทำแกงส้มนะครับ แกงส้มผักกูดนะครับ แกงแบบ คนเหนือเขาแกงเลยนะครับ นี่ครับภาพไปเที่ยวแถวเชียงใหม่เชียงรายแพร่แถวบ้านผมนะครับ จะ ถ้าขึ้นเขาไปจะเจอนี่แหละครับ ผักกูด ผักตัวนี้เลยนะครับ จะขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ตามห้วยบนเขานะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ เอามาทานกับน้ำพริกปลาร้าก็ได้นะครับนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแกงส้มนะครับ ใส่กระดูกอ่อนนะครับ กระดูกซี่โครงอ่อนนะครับนะครับ นี่ครับ มาครับมาชมวัตถุดิบกันเลยครับ วัตถุดิบก็มีผักกูดนะครับ แล้วก็กระดูกอ่อนนะครับ สับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้สองหัวนะครับ เดี๋ยวจะซอย ตำนะครับ แล้วก็หอมแดงซอยนะครับ กระเทียมนะครับ มะกรูด สองลูกครับ แล้วก็มี กะปิ มีเกลือป่น แล้วก็ผงชูรสรสดีน้ำปลาร้านะครับนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มตำพริกกันเลยครับนะครับ ไปครับ ส่วนใบผักกูดนี้เดี๋ยวจะให้แม่บ้านไปเด็ดให้นะครับ เด็ดแล้วก็ทำล้างความความสะอาดไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตำพริกกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับนะนะครับ เรามาเริ่มตำกันเลยครับ ขั้นแรกผมจะตำเนี่ยครับ ผิวมะกรูดนะครับตำผิวมะกรูดให้ละเอียดก่อนนะครับ แล้วค่อยตำพริกนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยเด้อครับ โอเคครับนะนะครับนี่ครับตำผิวมะกรูดได้ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปก็ พริกนะครับพริกสด กระเทียมหอมแดง ตะไคร้นะครับใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับ เครื่องจะเยอะหน่อยนะครับ ตามเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับ ฝากไว้เด้อครับ โอเคครับนะครับ ก็ตำได้หยาบๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ จะใส่เกลือป่นนะครับ หนึ่งช้อนเล็กนะครับ ต่อไปก็นี่ครับ ผงชูรสนะครับ สองช้อนเล็กนะครับ และรสดีนะครับ รสดีนี่สามช้อนนะครับ สามช้อนเล็กนะครับ ต่อไปครับ กะปิครับ สูตรของผมจะใส่กะปิด้วยนะครับ แกงส้มผักกูด ประมาณนี้นะครับ ตำต่อเลยครับ ไม่หวงสูตรนะครับ ลองไปทำทานกันดูได้นะครับนะครับ โอเคครับนะครับพริกก็โขลกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกงกันเลยครับ ไปครับ โอเคครับนะครับ น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับนะครับ ก็มาเริ่มแกงกันเลยนะครับนะครับพริกที่เราโขลกไว้ก็เอาใส่ลงไปเลยครับ ลงหม้อเลยนะครับ แล้วก็ใช้น้ำต้มนี่นะครับ ล้างครก ต่อไปก็เอากระดูกอ่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สองทัพพีนะครับ ผมจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ ให้กระดูกอ่อนมันเปื่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยนำผักกูดมาใส่นะครับ ประมาณสิบห้านาทีครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูกันครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูกันนะครับ หนึ่งสองสามฟับว้าวนะครับ เดือด เดือดแรงเลยนะครับนะครับ ผมก็จะขอใส่นี่ครับน้ำมะกรูดนะครับ ราดลงไปครับ น้ำมะกรูดนี้เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แกงส้มแบบบ้านๆนะครับนะครับ เดี๋ยวจะให้กระดูกอ่อนนี้เปื่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยเอายอดผักกูดที่ว่าให้แม่บ้านเด็ดไว้ อันนี้นะครับค่อยมาใส่ทีหลังนะครับ เป็นไงครับหน้าสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับไปกันด้วยเด้อครับนะครับนี่ครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อแกงส้มผักกูดอ่อนนะครับผักกูดเขานะครับ โอเคครับจะปิด จะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ อีกสิบห้านาทีเดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูกันใหม่นะครับนะครับ โอเคครับนะครับได้เวลาแล้วครับเรามาเปิดฝาหม้อดูกันเลยครับหนึ่งสองสามฟับนะครับ เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ นะครับเปื่อยแล้วครับ ครับนะครับต่อไปผมก็จะนี่ครับ เอาผักกูดลงใส่เลยนะครับขออนุญาตใช้มือเลยเด้อครับ ใส่ลงไปเลย ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับ นี่นะครับนะครับผมก็จะคนเลยนะครับ จะกดลงไปนะครับ แล้วก็จะขอปิดฝาหม้อไว้อีกสักแป๊บนึงนะครับให้ผักกูดสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมขึ้นโต๊ะเลยนะครับ โอเคครับนะครับก็มาถึงเวลาแล้วครับเราก็มาเปิดฝาหม้อดูกันเลยครับ ฟ้าบนี่ครับผักกูดก็สุกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้แม่บ้านตักเลยนะครับ ตักใส่ถ้วยไปทานกันเลยนะครับนะครับ นี่ครับตักเสร็จแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นโต๊ะกันเลยครับนะครับ ครับนะครับแกงส้มผักกูดใส่กระดูกซี่โครงอ่อนก็ เสร็จแล้วนะครับพร้อมขึ้นโต๊ะเลยนะครับเป็นไงครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับนะครับ นี่ครับ แกงแบบบ้านๆเลยนะครับแบบคนเหนือเขาแกงกันนะครับ เข้าไปแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับแถวแพร่พะเยาลำปางนะครับ นี่เลยครับถ้าขึ้นเขาไปไปเจอผักกูดก็ นำมาแกงอย่างนี้เลยนะครับ ไปเด็ดมาแกงกันเลยนะครับใส่ปลากดคังยิ่งอร่อยนะครับนะครับแกงแบบบ้านๆแบบนี้เลยนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ แซ่บๆเลยนะครับ นี่ครับ มาเด้อมาเด้อมาทานแกงส้มผักกูดด้วยกันครับนะครับ แกงใส่กระดูกอ่อนแซ่บๆเลยเด้อ มาเด้อมาเด้อ ครับผมผมก็จะขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกคนครับฝากด้วยเด้อครับ และกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยเด้อครับ นะครับ มาเด้อมาเด้อมาทาน แกงส้มผักกูดใส่ กระดูกซี่โครงอ่อนด้วยกันครับ แซ่บๆเลยนะครับนะครับมาเด้อมาเด้อ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับ มากินด้วยกันเด้อ แซ่บๆเลยเด้อครับ ครับก็จะขอตัวปิดคลิปเลยนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมให้ครับ